สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับเดรังมันนะครับ
ครับ
วีรชนคนเล่นของนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เดเราถ่ายกันก่อนจะเข้าเรื่องนี้เราถ่ายกันบรรยากาศพันล้าน
โอ้โห
ฉากพันล้าน
ชับพลานเนี่ยเพิ่มเกินด้วย
นี่ด้านด้านด้านหลังเนี่ยครับ
<laughs> เกินด้วย
คือคือด้านหลังนี่คือเป็นฉากหน้าวิหาร
ใช่ครับ วิหารอายุยืน
อวิหารอายุยืนนะครับก็จะมีรูปพญานาค
ครับ พญานาค
แต่คนจีนหน้าตาพญานาคที่นี่หน้าตาเหมือนมังกร
ก็มีทั้งพญานาคและมังกร
มีพญานาคและมังกร
ใช่สองแบบเลย
ที่ ที่ที่เราอยู่ด้านหลังนี่เป็นพระ
มังกรนะ
มังกร
แล้วก็เป็นพระสักกระจาย
สังฆจาย
ยืนตั้งงานอีกตรงด้านหลังนะครับ พระท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณที่ทางวัดสร้างมา
ใช่ครับ
คู่กับวัดนานพอสมควร
ใช่ครับ
อ่า เราจะมาคุยกันเหรียญอะไร
วันนี้จะมาแนะนำเหรียญรุ่นเจริญพรครับ
เจริญพร
บนและล่างครับ
บนกับล่างอันไหนแพงกว่ากัน
ใช่ครับ ตอนนี้ต้องบนเพราะบนออกก่อน
อ่า
ครับ เหรียญเจริญพรบนเนี่ยออกสร้างเมื่อปี หกสิบสอง ในวาระ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี
ครับผม
สังเกตให้ดีครับ คำว่าเจริญพรแพงทุกวัด
ครับ
แพงทุกหลวงพ่อ
แพงหลวงพ่อไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่แพ้ว
ไม่ใช่หลวงพ่อแพ้ว
ออกวัดไหนวัดนั้นได้รับความนิยม
ใช่ครับ
แล้วเจริญพรบนดันแพงกว่าเจริญพรล่างมันยังไง
ใช่ สาเหตุหนึ่งเลย เจริญพรบน ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปแล้วว่า
อ่า
เป็นเหรียญผิวรุ้ง
เป็นผิวสีรุ้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปคือตอนนี้มาคนเดียวทำคลิปอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ทางช่องคุณอย่าคิดอะไรมากนะครับว่าโปรโมชั่นต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะ
นี่แหละธรรมชาติแล้ว
คือไม่ ไม่มีปัญญาจ้างเขา <laughs> คือคือหลายคนบอกว่าไตรเทพควรจะเพิ่มช่างภาพช่างเพิ่มช่างภาพคนหนึ่งโดนไปสองหมื่นนะครับต่อเดือนนะครับ
อืมค่าใช้จ่าย
แต่ขณะที่ผมได้ค่ารายได้จากโฆษณาคลิปละยี่สิบบาท
<laughs>
<laughs> นะบอกว่าคนก็แนะนำว่าอุ้ยคุณต้องอย่างงู้นอย่างนี้ทำไม่ได้
อะไรนะ เขาบอกว่าระหว่างดู อ่า วิดีโอของพี่ไตรเทพนะครับ
อ่า
รบกวนช่วยเขาสักนิดนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาครับนั่นแหละ
จริงๆผมผมไปเจอ เอฟ ซี แล้ว
นั่นแหละ รายได้เขา
ผมไปเจอ เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี ก็ซื่อสัตย์มากเลยครับพี่เทพผมไม่เคยดูโฆษณาช่องพี่เลย
อืม
เออก็ดูตามสภาพแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกดให้ดูนะครับคือ
ครับผม
นี่เราถ่ายกันกลางแจ้งอย่างนี้นะครับเดรังหมันโดนมาสองเข็มผมก็โดนมาสามเข็มสองเข็มแล้วนะครับคือติดเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไรเดเหรียญรุ่นนี้มันยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับอธิบายก่อนเลยนะ เจริญพรบนเนี่ยเราไม่ต้องอธิบายเยอะละ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเจาะลึกกันไปแล้วบางส่วนนะครับ
ครับ เอาเจาะลูกใหม่ก็ได้เด
อ่ะ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
เจริญพรบนนะครับ วันนี้ผมแนะนำเป็นทองแดงก่อนนะ
ครับรา
ส่วนถ้า
ราคาล่างสุด
อ่ะ เอาเริ่มจากบนก่อนครับ สาเกต อ่ะ สังเกตให้ดี เหรียญเจริญพรบนตอนนี้เป็นหนึ่งในสิบรุ่นหลักยอดนิยมไปแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะมีทองแดงทั้งหมดสามแบบ
ครับผม
หลายท่านถามว่าทองแดงเจริญพรบนราคาเท่าไหร่ ก็เลยต้องอธิบายว่าพี่ครับ ทองแดงมีสามแบบนะครับได้แก่ผิวไฟ
ครับ ทองแดงผิวไฟ
อ่าผิวไฟจะเป็นทองแดงที่แพงที่สุดนะครับ
ครับผม
ตามลงมานะครับ เป็นทองแดงรมดำสนิทนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทองแดงผิวรุ้งครับ
ครับผม
เจาะลึกให้อีกครั้งครับ
ครับ
ทองแดงผิวรุ้งเป็นทองแดงที่สร้างทั่วไป เปิดจองตอนแรกราคา สามร้อย บาทครับ
เมื่อปี
เมื่อปี หกสิบสอง ครับ
หกสอง
รุ่นนี้เป็นวาระ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี
ครับผม
ทองแดงผิวรุ้งนะครับ จัดสร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ
ครับผม
ก็ราคาอันนี้จะแพงไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า
ตอนเปิดจองเท่าไหร่
สามร้อย
สะคือพระหลวงปู่แพ้วนะครับ ราคาเปิดจองอยู่หลักร้อยทั้งนั้น
ใช่ครับ ไม่ได้แพงอะไรอย่างที่คิด
ยกเว้นเนื้อบน
ใช่ครับ
ยกเว้นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ
โดย ใช่ ทองแดงเนี่ย ผิวรุ้งนะครับ เปิดจอง สามร้อย บาท
ครับผม
ผิวรมดำสนิทอยู่กับผิวรุ้งนะครับ จะปนกันอยู่ในรัง ดังนั้นครับ
ครับ
จะปนกันอยู่
ถ้าใครเป็นความโชคดีของแต่ละคน
ใช่แต่อธิบายเรื่องเนื้อก่อน
ครับ
เจาะลึกเข้าไปอีก
ครับ
ทองแดงนะครับ ผิวรุ้งจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ
ครับ
ทองแดงผิวรมดำสนิทครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญ น้อยไหม
จะปนอยู่ในกล่อง
จะปนอยู่ในผิวรุ้งครับสาเหตุที่ต้องไปปนเพราะว่า
ผิวลง
หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญเนี้ยเหลือจากนะครับ ชุดทองคำและกรรมการจะเป็นทองแดงผิวเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าผิวรมดำสนิทครับ
ครับผม ครับ
เป็น อ่า เมื่อนำทั้งหมดมารวมกันนะครับ
ครับ
ชุดทองคำ เก้าสิบหก ชุด ชุดกรรมการ ห้าร้อยเก้าสิบหก
ครับ
แล้วก็ผิวรมดำสนิทอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมื่อมาบวกกัน สาม เนื้อนี้รวมกันได้ แปดร้อยแปดสิบแปด พอดีกับวาระ แปด รอบ
ครับผม
ครับ ต่อมาผิวไฟ ผิวไฟก็จะมี สองโค้ดครับ ได้แก่โค้ดบนและโค้ดล่างครับ เมื่อสองผิว เอ้ย เมื่อโค้ดบนและโค้ดล่างรวมกัน ยอดทั้งหมดจะมีรวมอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เหรียญครับ
ครับผม
แบ่งเป็นโค้ดบน หนึ่งร้อย เหรียญ
ครับผม
แล้วก็โค้ดล่างอีก สี่ร้อยสิบสอง เหรียญครับ
ครับ
นี่ครับ <laughs> เวอร์ชันแบบธรรมชาติเลย
ว่า มีมีเสียงประกอบนะครับ มีเสียงประกอบอย่าคิดอะไรมากนะครับ
อ่ะ นะครับ
อ่า
อ่ะ ราคานะครับ ส่วนในปัจจุบันที่แนะนำให้สะสมดูนะครับ
ราคาปัจจุบันคือราคาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
นะครับ
ผิวรุ้งนะครับ
ครับผม
ราคาเล่นหาปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน บวกลบตามความสวยครับ
ครับ
ขยับ
ผิวลุงนี่เอกลักษณ์คือไม่เหมือนกัน
อ่า จะเป็นไม่ อ่า ไม่ซ้ำกันเลย
แต่แต่ละเหรียญไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ครับ
ครับ
ต่อมาผิวรมดำสนิทนะครับ
ครับ
จัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับราคาเล่นหากันปัจจุบันอยู่ที่
ครับ
สี่พัน บาทบวกลบ
ครับผม
ครับ ต่อมาผิวไฟนะครับ
ผิวไฟ
ก็จะมีโค้ดบนและโค้ดล่างครับ โค้ดล่างนี่จะสร้างเยอะกว่านะครับ
ครับ
ราคาเล่นหากันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน
ครับผม
ตามความสวยครับ
นี่พระสองพระสามปีเหรอ พระสี่ปีเอง
เป็นไง นี่
พระสามปีเอง
นี่แหละจึงบอกว่าเป็นยอดนิยม
ครับผม
ครับ แล้วก็โค้ดบนนะครับ อยู่ที่ ห้าถึงหกพันตามความสวย
ครับ
เพราะมีแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นครับ
ครับ
ส่วนนะครับ อ่า อันนี้แนะนำเรื่องเจริญพรกันนะบนนะครับ
ครับผม
ต่อมานะครับ เจริญพรล่างบนนี้ไม่ต้องพูดเยอะละ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิบรุ่นยอดนิยมไปแล้วครับ
ครับ ครับ
ส่วนเจริญพรล่างนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นที่สร้างต่อจากรุ่นเจริญพรบนมาอีกสองปีนะ
ครับ ก็ปี
ทิ้งห่างกันสองปี
ห้าสามห้าห้า
อันนี้ห้าสี่อ่ะ
ห้าสี่
อ่ะสองปี อ
ครับผัม
นนี้ห้าสอง อันนี้ห้าสี่
ครับผม ครับ
นะครับ เจริญพรล่างนะครับ หลังจากที่เจริญพรบนออกมาแล้วได้สองปี เจริญพรล่างก็สร้างออกมาโดยรุ่นนี้เปิดจองครั้งแรกเลย
ครับ
เนื้อเงิน สามพันห้าร้อย นวะ สองพัน ชนวน สองพันห้าร้อยฝาบาท
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยและทองแดง
ครับ
หกร้อยนะครับ
หกร้อย
ราคาปัจจุบัน
คือ ฟังไว้นะครับ ราคาหลักร้อยเนี่ย มีมีให้เท่ากัน อ่า
ครับ
ครับครับผม
ไม่เป็นไร
อ่า
นะครับ ราคาปัจจุบันนี้นะครับเนื้อเงินอยู่นะครับ
ครับ
ประมาณ ห้าพัน บาทบวกลบครับ
เฮ้ย
ยังไม่แพงนะ
ยังไม่แพง
ซึ่งถ้าเป็นเนื้อเงินของเจริญพรบนตอนนี้เกือบ สองหมื่น ไปแล้ว
เกือบสองหมื่นไปแล้ว
ใช่ครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือน่าเก็บสะสม
ครับผม
อันนี้ยอดนิยมไปแล้วนี่เก็บน่าเก็บสะสมในปัจจุบันนี้
ครับ
นวะนะครับ ราคาจอง สองพัน ปัจจุบันไม่เกิน สามพัน ครับยังจับต้องได้อยู่
ครับผม ยังจับเป็นราคาที่จับต้องได้อยู่
ใช่ครับสำหรับเจริญพรล่างนะครับ
ครับ
ต่อมาเจริญพรล่างเนื้อชนวนครับ ราคาจอง สองพันห้าร้อย ครับ
ครับ
ราคาปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เกิน สี่พัน
ครับ
นะครับ ตามความสวยนะครับ
ครับ
แล้วก็หมายเลขคือสามเนื้อสี่เนื้อนี้มีหมายเลขทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ ต่อมาก็คือทองฝาบาทครับราคาจอง
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ปัจจุบันก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทบวกลบอยู่เลย
ครับ
จับต้องได้อยู่นะครับ
ครับ
ทองแดงนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ไม่เกินหนึ่งพันบาท
ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งถ้า
คือถ้าเปรียบเทียบกับทองแดง
อ่ะทองแดงด้วยกัน
อ่า
ราคาถูกที่สุดของรุ่นนะครับ
อ่า
อย่างนี้ สองพัน นี่ หนึ่งพัน ไม่เกินนี้นะครับ
ครับผม ครับ
นี่ ก็ลองเก็บไว้พิจารณานะครับ เพราะอันเนี้ยช่วงเนี้ยผมก็จะมาหลายๆท่านอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมเลือกเป็นรุ่นๆไป
อ่า
ผมจะมีหลายคลิปครับ ไม่จะมีแค่นี้นะ
คือเพื่อทำให้เพื่อให้
กระจ่างแต่ละรุ่น
คนที่เล่นแต่ละรุ่นเนี่ย รู้ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ จะเป็นเหมือน
แต่เรื่องตำหนิความเก๊แท้เนี่ย
เดี๋ยว
ในกลุ่มเราคัดกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ส่วนถ้าจะดูเกแท้เนี่ย รุ่นนี้มีเกแล้วนะ
เฮ้ย รุ่นไหน
เจริญพรบนมีเกแล้ว
จะเริญพรบนมีเก๊แล้วในในกลุ่มหลวงปู่แพ้วเอามาแสดงกันไหมว่าเก๊แบบไหน
ใช่ครับ ก็มีแค่ถ่ายรูปยังยังไม่ชี้แบบจุดแบบลงลึกนะครับ
อ่า
แต่ถ้าลงลึกเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะลงลึกให้
อาจจะลงลึกให้แล้วจะเอากล้องของพี่อะไรนะ มาขยายให้ดู
อ่ะขอใช่แต่ขอจัดป๊อป
พี่อะไรนะ อาจารย์ป๊อป
มีกล้องอยู่
มีกล้องอยู่
นะครับแต่ช่วงนี้ก็จะมาแค่นำเสนอก่อนว่ารุ่นไหนน่าสะสม รุ่นไหนสร้างแบบไหน แล้วก็แนวทางแนวความชอบนะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนด้วย
ครับ
ก็ในช่วงนี้ก็จะมีเรื่อยๆใช่ครับ
มีมีออกมาให้เรื่อยว่าเพื่อเพื่อที่จะนาว่าแต่ละรุ่นแต่รุ่นที่สำคัญคือพระหลวงปู่แพ้วเราทัน
ใช่ครับ
คือ
แล้วข้อดีของการดู YouTube นะครับก็คือ
ครับ
YouTube จะอยู่กับเราได้นานนะครับเราสามารถกอดูย้อนหลังย้อนกลับไปย้อนกลับมาดูได้นะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเรื่องของราคาก็ตามช่วงจังหวะ
เฮ้ยเดเดเดคลิปคลิปคลิปแรกที่ผมออกกระเดมีคนดูเท่าไหร่
ในช่วงนั้นด้วย สี่กับห้าหมื่นคนนะ
สี่ครับไม่พอเหรียญนะเหรียญไม่พอแล้ว
แต่เชื่อไหมว่านะครับ ผมตั้งแผงอยู่ที่วัดเนี่ยเนี่ยตรงข้ามท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับแผนกล้องดูได้
ครับ ครับผม อ่า
แผงผมจะอยู่ด้านหลังที่ขายพวกดอกไม้เลยนะครับ
ครับผม
มาหาผมได้ตลอดครับ มาหาผมทีไรนะ เนี่ยผมดูรายการพี่ไตรเทพมานะ อะไรเงี้ยแนะนำมาก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบเอ้ยจัดให้
อ่า <laughs> แนะนำมาก่อน ใครใคร ใครใครใครมาซื้อพระกับวีระเอ่อ
เด
เดวีระชนคนเล่นของนะครับ
อ่ะ ครับ
คือถ้าพระมันเกนะคุณคุณมาโวยวายกับผมได้
โถเอาดีกว่า
ผมจะถอดคลิปมันออกทุกคลิปเลย
นี่ ไม่พอ เหรียญนี้เขามีปัญหากัน
<laughs> อ่า อ่า
เขาว่าเนี่ยซื้อไปผิวทำผิวไม่ทำ
อ่า
เอาอย่างนี้ ผมดูไลฟ์สดผมหรือดูใน YouTube นี้นะ
อ่า
ถ้าใครได้ผมไปแล้วผิวลุ้งบอกว่าไม่เดิมนะ เอาไปร้อยเท่าของราคาที่พี่ได้ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเขาบอกมีผิวทำไม่ทำหรอ
มันมีคนทำใหม่
เฮ้ย
ทำใหม่ทำเก่า คือผิวลุ้งอะ ยิ่งลุ้งสวยยิ่งแพงใช่ไหม
อ๋อเขาไปทำสีลุง
อ่ะ แต่อันนี้ ดูไม่ว่าจะดู YouTube ผมดูไลฟ์สดผมหรือซื้อจากผม
อ่า
หากได้ไปแล้วบอกว่า เฮ้ย เด องค์เนี้ย ผิวไม่เดิมนะ
เออเออ
เออเนี่ย ถ้าเกิดผมบอกรับประกันแพทย์ให้ผิวเดิม ไม่เดิมคือร้อยเท่า พี่เอามา คืนผมได้แล้วก็เอา
เอามา ต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่าเดิมไม่เดิมคุณต้องมีผิวเดิมที่ที่คุณแน่ใจก่อน
ใช่ ใช่
ไม่ใช่คุณมั่วนิ่ม
ใช่
มันมีคนมั่วนิ่ม
แต่ซื้อจากผมไปเนี่ย ผมมีรูปหลักฐานทุกองค์
อ่าเฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปไว้ทุกองค์เหรอ
ไม่ต้องห่วง ผมไม่ว่าจะดู YouTube ดูไลฟ์สด ผมแคปหน้าจอหรือผมมีหลักฐานไว้หมด
อ่า
ดังนั้นครับ ใครที่ซื้อพระผมไป เฮ้ย มึงซื้อขาย มึงจำพระตัวเองได้ไหม ผมจำได้ทุกองค์นะผมถ่ายรูปไว้หมด
พอถ่ายรูปอ๋อเดี๋ยวนี้กล้องถ่ายรูปมันถูกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ผมเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นครับ สบายใจได้ครับ ซื้อกับผมนะครับ
ใครซื้อพระกับเดรังหมัน
และประกันแท้ให้ทุกกรณี
นอกจากนี้ในกลุ่มก็รับประกันแท้
ใช่ครับ ก็คืออันนี้คือเพื่อ
เป็นมาตรฐานของกลุ่ม
อ่ะ เพื่อความสบายใจให้กับหลายท่านที่แบบว่า เอ้ย ผมมีตังค์แต่ผมดูพระไม่เป็นนะ
อ่า
ช่วยผมหน่อยได้ไหมในช่วงนี้อะไรเงี้ย
อ่า ปรึกษากันได้
อ่ะปรึกษากันก่อนได้ครับจะซื้อไม่ซื้อไม่ว่าครับ
ครับ
โทรมาคุยก็ได้ครับช่วงนี้ว่าง
อ่า คือคือ
<laughs> ยกเว้นช่วงทุ่มครึ่งนะไม่ว่าง
ไลฟ์สด
ใช่ แค่นั้นเอง
<laughs> หรือบางทีกินขาหมูเอ้ยกินกินหมูกระทะ
เอ้ย หมูกระเฮ้ย หมูกระทะคุยได้ หมูกระทะคุยได้
หมู <laughs> คือ
<laughs> ครับ
คือการเล่นพระที่ผมไปทำคลิปทุกคนนะครับคือเปิดคือคุณแลกเปลี่ยนความรู้กันได้
ใช่
โทรมาหาเดโดยตรงเบอร์ไหน
ศูนย์แปดหนึ่งครับ หนึ่งเก้าแปด เจ็ดเจ็ดสามสาม
ครับผม
และ ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์เจ็ด สี่สองหกหก หรือ Facebook เดรังหมันครับ
คือ
แต่ถ้าบันทึกเบอร์ ไลน์ก็เด้งเหมือนกันนะครับ
อ่า
สามารถมาคุยกันก่อนได้ครับ จะจบไม่จบหรือจะ
คุยกัน ปรึกษากันได้
ต้องการปัญหาอ้าว คุยได้ตลอด
คือคือซื้อแบบยกลังกับราคาแบบแลกแยกองค์มันคนละราคากันแน่นอนอยู่แล้วคุณไม่ต้องอะไรคือคนซื้อสิบองค์กับคนซื้อองค์เดียวเนี่ยราคาต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
คือได้ option ต่างกัน
ใช่ เราจัดให้ได้ทุกสถานการณ์อะ
เออคือคือ คือเวลาซื้อพระเนี่ยคุณไปเข้าไปเยี่ยมชมหลายๆหลายกลุ่มหลายๆคน
ใช่เปรียบเทียบราคาได้
ว่าอย่าง เอออย่างกับหลวงปู่แพ้วเนี่ยมีหลายกลุ่มหลายคนเล่นแต่กลุ่มแต่ละคนเนี่ยเขารู้จักกันเขาสมานสามัคคีกันไม่ได้แตกแยกออกไปไหน
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่ความพอใจการซื้อขายอยู่ที่อัธยาศัยถ้าคุณชอบนิสัยนี่ซื้อแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ <chuckles>
ถ้าคุณชอบอีกนิสัยหนึ่งซื้อแบบนั้น
อ่ะ แล้วแต่พี่นะแล้วแต่พี่
แล้วแล้วแต่แล้วแต่เลยเฮ้ยเดกลุ่มเลขสวยในนี้รุ่นนี้เลขสวยแพงไหม
ถ้าเป็นทองแดงรุ่นนี้จะไม่มีเลขเลย
อ่ารุ่นนี้ทองแดงเนื้อทองแดงจะไม่มีเลขเลย
จะไม่มีเลขเลยจะเล่นหาแค่ผิว
ผิวเฉยๆครับ
แล้วก็ความสวยความอะไรแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเล่นเนื้อที่สูงขึ้นมานะครับสูงกว่าทองแดงก็จะมีเรื่องเลขมานะครับแล้วแต่เราชอบเลขอะไร
ครับ ครับ เฮ้ยไอ้เด็กไอ้ที่เป็นผิวรุ้งเนี่ยเขาชอบรุ้งแบบไหน
โอ้อันนี้แล้วแต่เสน่ห์เลย บางคนเห็นไหม สีประจำตัวชอบใส่เสื้อสีอะไรก็เหมือนกันบางคนชอบผิวโทนเขียวโทนน้ำเงินโทนแดงโทนทองแต่ที่เคยขายกันแพงที่สุดเป็นโทนทอง
อ่า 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 เป็นโทนทอง
ใช่ครับผิวโทนทองจะออกชมพูทองผิวนี้เคยขายกันล่าสุดอยู่ที่ห้าหมื่นบาททองแดงธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษยกเว้นแค่ผิวห้าหมื่นบาทซื้อขายกันมาแล้ว
เฮ้ยแล้วแล้วมีคนทำได้ไหม โทนทอง
มี แต่มันก็มีจุดดูแค่นั้นเอง
ผิวใหม่ผิวมีจุดดูนะครับ
ผิวใหม่ผิวเก่ามีแต่
กล้องอาจารย์บอยอาจารย์อะไรนะ
อ่าแต่อันนี้นะถ้าเกิดใครจะส่งมาให้เดย์ช่วยฟันธงเรื่องผิวหน่อยผมไม่รับนะเดี๋ยวมีปัญหากันแต่ให้ดูเกแท้ดูให้ได้นะครับ
คือคือเรื่องผิวไม่ดูให้
ไม่ดูให้
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นไปกลายเป็นไปสวดเขา
ผมแค่ <laughs> ผมแค่รับผิดชอบในสิ่งที่ผมขายนะครับ
เออ
อืม
อย่าให้มาคือ ถ้าไปรับผิดชอบไปดูพระคนอื่นนะมีเรื่องทุกเที่ยวในโลกนี้
ใช่อย่าอย่าเลย <laughs> อย่า
อย่า <laughs> คุณ
ไม่สบายใจ
<laughs> คือคุณซื้อพระจากเด
อ่า
แล้วไปให้คนอื่นดู
อ่าแล้วแต่พี่
แล้วแต่พี่แต่ถ้าให้คนอื่นมาดูกูก็ไม่
แต่ถ้าเกิด
<laughs> ผมก็ไม่ดูให้
แต่ให้ดูเกแท้ให้ผมดูให้ได้นะแต่ถ้าเกิดจะให้ผมมานั่งวิเคราะห์ให้ผมไม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวมีปัญหา
อ่า เด้ พระหลวงปู่แพ้วเนี่ยเก๊แท้ทุกรุ่นไหมตอนนี้
เกือบ
เกือบทุกรุ่น
ครับแต่เจริญพรล่างยังเล่นได้อยู่นะไม่มีเก๊
รุ่น เจริญพรบ้านณวันที่ห้าธันวาคมห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังไม่มีเก๊
ใช่ ใช่ ใช่
ที่มีเก๊แล้วมีอะไรบ้างณวันนี้
โอ้โหพูดไม่ถูก <laughs> เยอะ
เก๊ยอดนิยม ที่เก๊
ไอที่ว่ายอดนิยมอะเก๊หมดเลยอะสิบรุ่นอะ
สิบรุ่นเก๊ยอดนิยมมีบ้างหมดเลยมีรุ่นไหนบ้างเก๊ยอดนิยม
<laughs> โอ้มันมีมากกว่าสิบรุ่นยอดนิยมก็คืออธิบายกันเลยว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าเรื่องของพระเก๊พระแท้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไว้คลิปหนึ่งแต่นี้คร่าวๆหน่อยว่ามีระวังโดน
อ่าเอาไว้คิดต่างหาก อ่ะ ก็ที่เจอกันบ่อยโดนบ่อยเลยเจริญพรบนตอนนี้โดนกันเยอะ
โดนกันเยอะ
อ่ะจะแล้วก็ลาภผลบุญทวี
ลาภผลภูทวี
ก็มีแล้ว
ก็มีแล้ว
แต่เพชรกับคงกระพันยันสวนเนี่ยยันสวนยังไม่มีอยู่รุ่นเดียว
ยันศูนย์ปีรุ่นปีไหน
ปีห้าสามที่แพงๆนั่นแหละ
ปีห้าสามยังไม่มีหรอ
ยังไม่มีแปลกไหมพระแพงนะ
เฮ้ยมัน มามา
แพงมาก
ดันไม่มีเก๊
ยัง
ผมว่าฝีมือมันไม่ถึงว่ะ
ยังแต่เสาห้ามีแล้ว
เสาห้ามีแล้ว
เสาห้ามีแล้วใบขี้เหล็กมีทั้งสี่ห้าสี่ห้าหกมีแล้ว
ไอคน คือสามารถส่องด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงเนี่ยเก๊จบ
ได้แต่ถ้าเป็นหลวงปู่แพ้วนะ
จบเลย อ่า
ผมไม่ต้องใช้กล้องก็ได้
อ่า
วางตรงเนี้ย
อ่า
รุ่นไหนก็ได้ผมหยิบออกมาได้เลยโดยไม่ใช้กล้องว่าเกแท้
อ่า เก๊แท้
ผมแยกให้ได้
อ่า
โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องเลย
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก๊ฝีมือจัดนะ
ไม่ใช่ผมชำนาญตรงนี้แล้วไง
อ่า
ก็เลยแยกได้
อ่า
ดังนั้นครับในการซื้อขาย ถ้ายังไม่ชำนาญพอเช่ากับคนที่มีประสบการณ์หรือคนที่ support เราไหว support เราได้
เช่าเช่า เช่าในกลุ่มเช่าในกลุ่มก่อนปลอดภัย
นะครับ เช่าในกลุ่มได้เช่าที่แผงวัดได้หรือ
ถ้านอกกลุ่มถ้านอกกลุ่มเขานอกกลุ่มเขาถ้าเขารับรองคุณก็ไปเช่านอกกลุ่มได้
เช่ากับท่าน ใช่ใครไว้ใจไว้ใจใครก็ลองเช่าดูได้แต่ถ้าเกิดจะให้ผมอ่าดูเกแท้นะครับ
ครับ
ผมดูให้ได้นะไม่เป็นไรดูให้ได้
ครับ
หรือทักมาคุยกันได้ครับ ผมมีรุ่นนี้อยู่จะอัปเดตเป็นรุ่นนี้
จะเปลี่ยนพระ
อืม เปลี่ยนได้ไหม
อาจเปลี่ยนพระได้อาจจะต้องเพิ่มตังค์หรือเอาได้พระ
เพิ่มหรือลด
ได้พระได้พระมากขึ้น
ใช่
ไม่ใช่เพิ่มหรือลดนะบางองค์ได้พระหลายองค์หลายองค์หลายองค์ได้พระองค์เดียวมี
อันนี้แล้วแต่หรือ หรือต้องการจะ ใช่ ต้องการจะปล่อยก็ทักเฟซทักไลน์ผมมาได้นะครับ
เฮ้ยทำไมเราซื้อเข้าด้วยเหรอ
โอ้ซื้อเดือนเดือนหนึ่งเยอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พระรุ่นเก่าที่ออกไปแล้วนะครับ
ครับ
สามารถทักไลน์ทักเฟซทักไลน์มาจะขายได้
ใช่ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยบอกตรงเลยไม่มีเหมือนกัน แบบไม่ใช่ว่าไม่มี
หาไม่ได้
อ่ามันหาไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะแต่ใครที่มีของหายากเงี้ย
หายาก
ต้องการจะออกนะครับ เฉพาะของกำแพงแสนและลังหมันก่อนนะ ขอรับแค่สองวัดนี้ก่อน
เพราะว่าคุ้นเคย
คุณเคยถนัดทางนี้นะครับ
ถนัดทางนี้นะครับส่วนวัดอื่นๆที่มีนะครับคุณก็ไปในกลุ่มอื่นๆที่เขาเล่นกัน
ใช่ ใช่
คือคือในกลุ่มนี้เนี่ยเขาเล่นเฉพาะวัดลังวัดลังหมันเป็นหลัก
ใช่ ใช่ครับ
แต่เดเนี่ยเล่นไปอีกวัดหนึ่งเพราะเป็นเด็กวัดเก่า <laughs> เป็นเด็กวัดเก่า
<laughs> ได้
คือ คืออย่าถามนอกวัดเหนือจากนี้เพราะว่าไม่ได้เล่น
อ่าครับ บางคนสมเด็จวัดระฆังก็ส่งมาให้ผมเฉยเลย <laughs> ผมก็บอกว่าผมไม่เป็นเขาว่าผมว่ามันเป็นเซียนพระภาษาอะไรดูพระไม่เป็น
ไอ้บ้า เฮ้ย
ผมบอกอ้าวแล้วผมแต่ว่าผมพี่ไปปวดฟันแล้วพี่ไปหาหมอตาหมอหูเขาจะตรวจพี่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ คุณเฮ้ยเฮ้ย คนละเรื่องกัน
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ที่ครับนี่นะครับของเดเดลังหมันนะครับถ้าคุณมีพระหลวงปู่แพ้ววัดลังหมัน
โดนด่าก็มี
หรือวัดกำแพงแสนที่เดเล่นอยู่
ครับ ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาได้
ได้เลย
ราคาณปัจจุบันนะครับ
ก็พูดคุยกันได้ดีลกันได้ก่อนนะครับไม่จบไม่เป็นไร
ดีกันนะ ครับ
ขอให้ได้พูดคุย ติดขัดปัญหาอะไรให้บอกนะครับไม่ยากเลยนะครับ
ครับผม นี่ อ่าเดก็
ก็วันนี้ก็คือ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบดูดูบรรยากาศของวัดก่อนมันน่าเที่ยวยังไง
<laughs> อย่าเพิ่งจบนะครับ อ่ะ
นี่นะครับ
นี่ครับบรรยากาศตอนกี่โมงเอ่ย
ตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว
หกโมงสิบแปด
หกโมงสิบแปดนะครับ
จะหกโมงครึ่งละ
สีขาวตัดกับสีนี่เลยครับขาววอกเลยครับ
เป็นไงครับ สวยไหมยามเย็น
คือจริงๆแล้วไม่ต้องมาตอนเที่ยงก็ได้วัดนี้ถ้ามาตอนเย็นก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่ อืม
เราข้างในวิหารอาจจะปิดนะครับ
ครับ
ตอนนี้หลวงพี่โกนยังปิดปิดวัดอยู่นะครับเราทำกันในวัดวันที่ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ
นี่เอ้ย
ให้ดูเพนแพนแพนกล้อง
แผ่นกล้องเราจะดูอันนี้อันนี้อะไรที่คนนี้ทีท้าวเวสสุวรรณ
อ่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เปิดจองในขณะนี้
กำลัง กำลังมาเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณของนี้เอ้ยดูโชว์ดูไปจองเลยว่าได้รับความนิยมขนาดไหน
ใช่ครับ ใบจองนะครับ เล่มแรกผมเต็มไปแล้ว
ครับผม
นะครับ เล่มแรกผมเต็มไปแล้วนะครับ
มีคนต่างประเทศจองไหมของเด
มีครับ มาเลเซียจองอยู่ ก็นัดจัดส่งกันที่นะครับ
มาเลเซียจองอยู่
อ่า ทางภาคใต้
ไปจัดส่งกันที่ที่
อ่ะใช่ครับ
มีคนจัดคอยจัดส่งให้ทางโน้นอีกที
มีเขามีทางคนบริการทางนั้นอยู่
มีคนทางบริการท่านนั้นอยู่
ใช่ ส่วนราคาปัจจุบันก็ให้ราคาจองอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นราคาบวกนะ
ราคาไม่ใช่ราคาบวกให้เด็กเก่งๆไหมว่าอันไหนจะบวก
ก็ ใช่
เก่งๆ
ส่วนมากเลยอันดับ
จ้ะ
อันดับที่หนึ่งเลย ยอดจองที่หมดกันเร็วๆเลยนะ
อ่า
ทองคำกรรมการเนี่ย
ราคาบวกแน่นอน
ตอนนี้หมดแล้ว
อ่า
นะครับ หลายๆท่านหมดแล้ว แต่ผมยังเหลือไม่มาก
อ่า
ผมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดนะ
อ่า
นะครับ ยังเหลือไม่มาก แล้วก็นะครับ เนื้อเงินจะหมดเต็มทีแล้วนะครับ
อ่า
ก็คือ ปิดยอดเป็นทางการเลยก็คือสิ้นเดือนมีนาคมนี้
ครับผม
แต่กรณีถ้ายังไม่ถึงสิ้นเดือนละพระหมดก่อนก็ต้องปิดตามนั้นใช่ครับ
ช่วยไม่ได้
อันนี้ก็คือนำมาเผยแผ่บารมีกันช่วงนี้แค่ราคาจองนะ
ครับผม วันที่ห้าเมษายนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ
บวกค่าจะส่ง ใช่ ผมบวกค่าจะส่งแค่ครั้งละหนึ่งร้อยบาท ให้น้องไปเถอะ
เอาใบ รายการละหนึ่งร้อยทั้งหมด
เป็นค่าบริการน้อง ขอแค่นั้นพอ
อ่า ครับ
พี่จะจองกี่รายการก็ตามแต่ผมขอแค่ร้อยเดียว
อ่า
ดังนั้นครับ ให้น้องไปเถอะอันนี้
อ่าอ่า
แต่ถ้าพี่จะจองรายการไหน ผมไม่ได้บวกพี่ไม่ได้บาทเดียว
เอ้ย ใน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 ของใบจองเดมีคนจองหลักหมื่นหลักแสนเหรอ
สูงสุดน่าจะห้าหกแสนนะ
ห้าหกแสน
ใช่
จองใบจองแบบนี้นะ ไม่ <laughs> ออกจากตลาดเลยนะครับ ไม่ได้ไหลเวียนเข้ามาในตลาดเลยนะ
ครับ เนี่ย คือผมสามารถจองได้ทุกราคา
ครับผม
ของท่านใดเอ่ย ไม่น่าแน่ไม่แน่ใจ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด
ฉีกไปแล้ว
อ่าสนใจสนใจจองพระกับเดดังหมันติดต่อมาที่เบอร์ไหนครับ
ครับ ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด เจ็ดเจ็ดสามสาม ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์เจ็ด สี่สองหกหก หรือให้พี่ไตรเทพบันทึกเบอร์ทางหน้า
เฟซเฟซ เฟซเอ่อเดี๋ยวเบอร์ผมจะทิ้งไว้ที่หน้าเฟซนะอ่าหน้าหน้าเรื่องของ
หน้ากับคลิปเลย
YouTube นะครับ
ครับ
เข้าเข้าไปใน Facebook
วีระชนคนเล่นของนะครับแล้วก็ทุกเบอร์นะครับ
ชนคนเล่น ครับผม
บันทึกเบอร์ปุ๊บไลน์ก็เด้งแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ
ครับผม
ทักมาพูดมาคุยกันก่อนได้ครับ มาศึกษาปัญหาหรือสิ่งที่พี่ต้องการลองบอกน้องก่อนได้ครับ ถ้ามีอะไรน้องแก้ไขให้ได้น้องจัดการให้ได้หมดครับ
คุย ครับผม
ส่วนในเรื่องของวันนี้ครับ ก็คือคลิปนี้จะนะครับให้ข้อมูลของเรื่องเจริญพรล่างและเจริญพรบนนะครับ
เจริญพรบนปี
ปีนะครับ ตั้งแต่ปี หกสอง ก็คือเจริญพรบน ปีหกสี่
ครับผม
คือเจริญพรล่างครับ
ครับผม
ในวันนี้ราคาจับต้องได้อยู่เป็นเหรียญน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่น ดังนั้นครับ ลองพิจารณาดูก่อนได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ